ครับสวัสดีครับ
ดันๆด้วยนะคะ
กกอกสเตชันนะครับตอนนี้
ดูลุงพลดำนะคะ
อีกยี่สิบสี่ไลค์นะคะ
ดำมาใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะแม่โอ๊ตสู้ๆนะคะ แม่มาล
ยี่สิบีท่าน
นะ
อ่า
อยู่ตรงไหนเนาะตอนนี้อยู่ช่องเสือก็กระโดดมากดไลค์ให้ก่อนนะคะค่อยกระโดดกลับไปคืนนะคะ
คะยังไม่เสร็จเลยค่ะยังค่ะยังค่ะ สวัสดีค่ะใกล้เสร็จหรือยังแม่ยังค่ะเหลืออีก ประมาณอยู่
ให้ถึงหนึ่งพันแล้วยายก็จะลงแล้วก็ค่อยกลับไปหาเสือพาไปคืนนะคะ
กี่ไร่เนาะ ลุงกำนันไปหาป้าเร็ว
มาดันดันให้ยายก่อนนะคะ อีกหนึ่งอีก
ลุงกำนันก็ไม่ไปแล้วค่ะนี่
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว อีกสิบแปดไลค์ค่ะสิบแปดไลค์สวัสดีค่ะคุณนันนี่ค่ะ คุณลุงอยู่นี่
โอ้ยจุบๆอยู่นะคะเนาะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วเดี๋ยวเราก็จะลำกันนะคะ วันนี้
มีลำครับ
สวัสดีจ้าแพรวาบ่ายนี้กินข้าวกับอะไรจ้า FC แม่สอดจ้าหูลูกออมค่ะออมหน้านะคะ ไม่รู้กี่รอบแล้วนะคะ จัดไปแม่ค่ะอ๋อคุณวันธนีสวัสดีค่ะป้าจะได้กินล่องกองกับวันนี้แหละเด้อค่ะเด้อ
อีกแปดไลค์ค่ะอีกแปดไลค์ค่ะ
มีทั้งลองกองมีทั้งทุเรียนนะคะ
เหรอคะโอ้ยจะได้กินทุเรียนเด้อ
เออสะพายไม่ง่ายด้วยสวนทุเรียนสวนลองกองนะ
ถ้ากินทุเรียนเนี่ยสมอนชอบ
บดและทุเรียนเราเอา
เอาเบิดเหรอ อุตส่าห์คิดว่าจะได้กิน
อ๋อแม่ออฟอยากเห็นหน้าตาเจ้าของซ่องจิมมี่เรื่องจริงบ่คะมาค่ะ
อีกสี่ไลค์ค่ะ
อันพ่อยังจิมมาทำแม่
ยังไงเสื้อแดงน่ะ
มาแมนได้ล่ะ นี่ อันจิมมี่เรื่องจริงนะคะ
อีกสองไลค์ค่ะ
ลุงจิมมี่เรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้างนะคะโกหกบ้าง
ดันดันให้สมอนถึงพันไลค์ด้วยนะ
เอา
อ้าวคากัน
คะ เพราะว่าชั่วโมง
เอา
พอกันซึ่งหน้าแล้วนี่
สิบห้าแล้วค่ะ
เอาแล้ว
เอาเอาตรงนี้เลยนะคะ
หายไปไหนอีกคะกดสองครั้งมันออกเลยนะ
นางอยู่ใกล้ๆเลยดิผ่ากันเลยดิเนี่ย
ปั่นนาไว้ค่ะ อันที่ปั้นนะมันหมดแล้วค่ะ บอกลุงร้องเพลง เอ่อรอที่รอก้า
เราชาวนาอยู่
รอรถไถมาปั่น
อ๋อ รอก้าหน่อยจ้ะ
ชาวนาอยู่กับ
น้ำเสือบอก
เอาแล้ว
น้ำเสือตี
ตอนนี้
ตอนนี้ก็รอ
ไปเติมพลังด้วยน้ำก่อนนะครับ
รอลุงขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะตรงนี้นะคะ
ยังอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เหลือนิดเดียว
อะไร
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
โอ้เลย
ไม่ใหญ่
เรียกลุง
ไม่ใหญ่ต้องซื้อผลิตภัณฑ์ผมนะ
ฉันว่าจะใช้เล็บจะหนังคะ
อย่ากลัว
ไม่ใหญ่ต้องซื้อผลิตภัณฑ์ผม
อยากมองอย่ากลัว
เออ
ให้นี้ก็หมดแล้วเนี่ย
ไปทำบัตรไปตัดหญ้าขายจะได้ข้าวเยอะ
นี่น้ำสมุนไพรเสือพาไปให้ดื่มเพื่อที่จะได้สดชื่น
ที่ไหนเขาก็จะไม่ปั่นค่ะเย็นนี้มีอะไรไหมแขกดำนาคะก็เหมือนเดิมค่ะลุงนี่ก็เป็น
ลงเลยเด้อ
อ่ะ
หม้อ
ใกล้จะแล้วแล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้ว
ไม่
อึดใจเดียว
อะไรเลยค่ะลุง
อีกอึดใจเดียวนะครับ เสร็จแล้ว
ๆไหนไหน
ลุงดำไวมากเลยนะครับ
หายหายไม่ได้นะ
พักผ่อนค่ะปั่นมาแล้วค่อยทำอีกนะคะ
อาวุธหากิน เที่ยงลุงทำมาหากินแล้วมาอยู่กับเบาต่อยเนี่ยเบาต่อยสุดหล่อ
อืมจมน้องน้องคิดอยู่
นะ เบาต่อยสุดหล่อ
อืม
เบามันเบาต่อยหล่อข้างในนะเบาต่อยเบาต่อยหล่อจากข้างในทำไมอ่ะอ๋อหล่ออยู่ลุกหล่ออยู่ใกล้เลยแค่บ้านเราไปบ้านภูบ้านผาเฉยๆเราต่อก็เลือกเบาต่อยก็เลือกเยอะไป ไปถึงไม่ได้ใคร มาแซนนี่จริงนะ อยู่บนนี้มันอยู่บนเขาจริงไหมขาวอ่ะคิดว่าเราจะเห็นใจสามก็ยากนะอยู่เมืองปิดใช่ไหมเราก็เห็นใคร
ดำนาไปไหนหมดเจ๊ค่ะคนดำหน้ากับคุณถึงนะคะ
ยายสมอนนอนถ่ายเลย
สายหายไปไหนมา
นอนถ่ายรถเจ้า
อะไรนะ
เนาะ
เจ้าก้มโอ้ยเว้ยทาแล้วทาแล้วเหลืออะไรนู่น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 น่ะเออทายายทายายสมอนนู่นนู่นนู่นท่าถ่ายนะเหมือนนอนถ่ายนะฮะเหมือนถ่ายองค์ปู่นะฮะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะถ้ามันอะไรก็ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
ค่ะที่โลกจำ
โอ้มีท่าให้โลกจำด้วย
ลงมาที่วีออสสายหาย
ได้หัวใจ
ฮะ
หายหายก็สายวุนไง
ด้วย
หายหายเอาอีกเลย
ใจด้วยนี่
โอ้ย
นี่ภูเขาสวยงามมาก
อันนี้สายพลังงานตัวแล้ว
เอ
ใส่ภูเขารูปหัวใจด้วยนะคะมีรูปหัวใจ
อ ฮะเอ็มหวยกัน ผมมาตอนจบฮะพระเอกมาตอนจบครับ
แล้ว
วีออสนะฮะ
ขังแล้วนั่น
ลุงวาง
โตจอกจอก
คนละครึ่งนี้มันใช้ได้ถึงวันไหน คนละครึ่งรอบนี้
อันนี้ อันนี้
ไม่ปีใช่ไหม
โอ้ยเจ้า โอ้ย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 เนี่ยลีลาครับลีลาการถ่ายฮะ
แล้วเราจะใช้ยังไง
มุมกว้างนะฮะ
ใช้ซื้อครั้งละห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม
ก็ใช้วันละสามร้อยเราเติมมาให้
แล้วเราโอนเข้าบัญชีหรือแบบไหน
ในแอปมันจะมีบอกว่าเติมเงิน
อ๋อ
ดูค่ะโต้ตอกตอก
ที่
น้ำท่วมแล้ว
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับกกก Station ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ